มาเลยครับตัวเดียว,วเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์หันวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่อิตาลีเซเรีอาศึกมันกลายทีตันนะครับในนัดที่35ครับในคู่ของเจนัวเจอ,เจอกับทางเอซซนิลาานะครับ เจนัวเองเริ่มแผวอย่างชัดเจนนะครับหลังจากยิงแค่1นประตูใน5เกมนะครับแล้วก็แพ้รวด2นัดติดและยิงไม่ได้มา3เกมติดต่อกันแล้วนะครับเกมเย้าเองพึ่งโดลาซิโอบุกเชือดหยุดสสิติไร้พ่ายในบ้านไว้ที่6นัดนะครับส่วนทางฝั่งของมิลานเองกําลังแรงจัดเลยนะครับชนะเกมเยือนมา3นัดรวดแบบไม่เสียประตูนะครับเชือดทั้งเวเนเซียอินเตอร์แล้วก็อุดินเซ่กลับมาโหดหลังจากฟอร์มหลุดไปพัดใหญ่ครับผลงานเจอจจนัวเองก็ข่มชัดนะครับ15นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จากันที่สนามแห่งนี้เนี่ยมิลานบุกมาชนะ5-6จากนัดหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูถึง4เกมด้วยนะครับต้องบอกพวกเขานั้นชนะไปถึง10เกมด้วยกันครับโดยความร้อนกับของทางทีมชาวบ้านเจนัวครับวันนี้กุนซือปาติเวล่าเองยังต้องปวดหัวกับการจัดทัพนะครับเมื่อตัวผู้เล่นเองนัดคิวกันเจ็บเพียบครับทั้งฟาบิโอมิเรตติคาเล็บเอกูบานชองโอนาน่าฮุโก้ควนกามาริโอ้าโลเตลลี่มาร์คเวลกอนเนตและลุตลามารินนฟกี้นะครับ โดยทีมกิฟฟินเองวันนี้จะมาในระบบ4-2-3-1ประตูเป็นนิโคล่าเรียลี่ครับกองหลังมีบรูคนอร์ตันคัพฟี่คนนี้เดวินเทอร์โควานบาสเกตและอารอนมาตินแดนกลางเป็นมอร์เทนเฟรดุกกับปาติโอมาซินีนะครับสามตัวรุกเป็นอเล ina, สซานโดซานโอลี่มอร์ปเทนทอร์บี้และวิบินยาส่วนโตเป้าเป็นอันเดรียปีนามอนติครับ ความพร้อมครับของทางทีมเยือนเอซิมิลานครับทางแซโจคอนไซเซาวครับมีข่าวดีเมื่อเกมนี้ไทรวอกเกอร์ Walker, กลับมาเป็นสำรองในเกมที่ผ่านมาได้ครับโดยวันนี้เองก็ต้องมาดูว่าจะพร้อมออกสตาร์ทเลยหรือเปล่านะครับส่วนตัวเจ็บเองก็เหลือเพียงแค่เอเมซอนรอยยาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนที่ต้องรอเช็คฟิตก็จะเป็นทางลูก้าโยวิตก่อนเกมครับ โดยปีศาจแดงดาววันนี้จะมาในระบบ3-4-3นะครับประตูเป็นไม้เมยองครับกองหลัง3คนจะมีพิ่าโยโทโมรี่มาติโอกัปเบียและไทรยินยาพับโลวิดนะครับแดนกลางเองเป็นอเล็กคิมิเนสครับยูซุฟฟาวาน่าเทียนี่ไรเดอร์และเตโอแอนนองเดสครับ3ตัวรุกจะเป็นหน้าที่ของคิสเซนปูริซิชลูก้าโยวิดและราฟาเอร์เรอาครับด้วยทรงบอลของมิลานตอนนี้คุมเกมเหนียวแน่นบุกดียิงคมนะครับส่วนเจนัวเองฟืดทั้งรุกทั้งรับครับแบบนี้มองมุมไหนเองกก็บบออเเลยยครัว่่่าหนืแ แต่อะไรก็ต่างก็ด้วยความว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เจอกับทีมใหญ่นะครับจึงเชื่อว่าทีมเจ้าถิ่นเองน่าจะตั้งใจเล่นกันเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นเมื่อมอวลน,นี้แล้วขอกัดฟันเชียร์เจนัวชัวร์จริงๆครับเจ้าถิ่นเองมีภุ่มไม่แพ้นะครับที่ว่าน่าจะเสมอกับทางเอซิมิลานในที่1ประตูต่อหนึ่งนะครับ